ก็นะครับตอนนี้นะแถวประตูน้ำแถวสำเพ็งนะแถวศูนย์การค้าชุมชนใหญ่ๆนะฮะตอนนี้นะฮะเจ้าหน้าที่ทางการรัฐได้เข้าไปกวาดล้างแรงงานที่นะ มา แย่งอาชีพคนไทยมาเปิดร้านค้าขายหรือว่านะทำงานโดยไม่มีพาสปอร์ตหรืออะไรก็แล้วแต่ตอนนี้นะฮะเริ่มกวาดล้างอย่างจริงจัง นะครับก็นะฮะก็เป็นนิมิตหมายที่ดีครับถ้าจะให้ดีนะอยากจะให้เป็นนโยบายนะฮะ แห่งชาติไปเลยนะครับในการกวาดล้างทุกวินาที นะครับทุกนาทีทุกวันไม่เว้นแต่ละวันนะฮะในเมื่อเขาหาวิธีเข้ามาแบบทางธรรมชาติเราก็กวาดล้างแบบทุกวันแบบเข้มข้นแบบเบ็ดเสร็จ และเด็ดขาดนะฮะก็อยากจะให้ นายกรัฐมนตรีนะฮะ เสนอหรือว่านะฮะออกประกาศมาเป็นนโยบายแห่งชาติไปเลยก็ดีนะครับ
ว่าไปแล้วว่ามาเลยครับ
เบื้องต้นนะครับผมแจ้งเขาในการทำผิดพรบคนเข้าเมืองนะครับ ซึ่งกระทำการขายของ เปิดร้านขายของแล้วก็ ทำงานหน้าร้าน ทั้งได้เข้ามาทำงานในประเทศนะครับ ครับผมแต่ว่าที่ว่ามีเจ้าของ มาอ้างตนว่าเป็นตรงนี้ครับผมยังไม่ทราบข้อเท็จจริง อ้างตนว่าเป็นเจ้าของร้านนะครับแต่ตรงนี้ ดังนั้นผมขอตรวจสอบเพิ่ม ขอ ร้องต่อร้อยเวรตรวจสอบเพิ่มว่า
โตเลย
หลักฐานผู้ระเบียบพาณิชย์
เข้าเฟรมด้วย
และไป จัดตั้งกันต่อครับ
เราจะตรวจสอบเองที่ไงฮะ
เพราะตัวเองไม่ได้ต้องรอร้อยเวรครับ
ขอร้อง อ่า อ่าครับ
ครับผมร้องทุกข์นะ
ทางนี้เป็น เป็นพลเมืองดีหรือเป็นอะไรครับ
ประชาชนตามมาตรา 50 วงเล็บ 2 ครับผมแล้วก็มาตรา
อ๋อประชาชนครับ
40 วงเล็บ 1 2 3 ครับ
อืมครับ
ครับผม
แล้ว ยังไงนะครับว่าเขา
คือหลักฐาน
เป็นต่างด้าว
ถ้าเป็นต่างด้าวทั้งคู่เลย
ผมขออนุญาตดูบัตรหน่อยนะฮะ
ขอใส่ครับ
อ่าครับ
ร้อยเวรไม่ไปถามไม่ดูบัตร
ยังไม่เอา
ร้อยเวรไม่ดูบัตรต่างด้าวก่อนมาดูบัตร
มันได้ก็ครับได้
พลเมืองพลเมืองก่อน
ดูดีนะ
แน่นอนจริงร้อยเวร
ครับ เรื่องของนะ ยืนยันเฉพาะหน้าเลย รับเงินเขาต่อหน้าเลยนะ ตัวนี้ครับผม รับเงินเขาต่อหน้าเลยนะครับแล้วก็ อยู่สองคนครับผู้ชายผู้หญิงสองคน
เขา
แล้วก็คลิปอยู่กับใครครับคลิป อยู่กับใครครับ คลิปอยู่กับใครครับ
เพราะว่าเข้าใจแล้วว่า ทางนี้มาแต่ว่าตำรวจมาเนี่ยมันไม่ใช่ความผิดซึ่งหน้าตำรวจ ก็เลยต้องขอพวกหลักฐานพวกอะไรมานะ
หลักฐานมีครบทุกอย่างเลยเอาไปเลย
เข้าใจนะ เพราะว่าคือถ้าการที่ว่าเราจะ กล่าวหาเขาว่าเขาขายเขาอะไรพวกเนี้ย
ครับ
ใช่ไหมครับ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเอาหลักฐานเอาอะไรมา
เนี่ยเมื่อกี้เรายืนอยู่แกยังขายอยู่เลย
อ๋อครับ
นะคะ
เราต้องแจ้งให้ทราบก่อนว่าว่า
พอดีพี่อะไปซื้อของ
คือตอนตำรวจมาเนี่ยมันเขาไม่ได้มีการ ครับ
นี่คือคนของเรา
ครับครับครับ
นี่ ครับ
อ๋อครับ
นี่เงินที่เรา
ได้
บันทึกเอาไว้
ได้ครับได้
ครับ โอเคนะ
โอเค
ครับ
อ่า
สวัสดีครับ
อันนี้
อันนี้หนูเป็นนายจ้าง
นายจ้าง
ใช่ค่ะ
อ๋อเป็นนายจ้าง
พอดีไปซื้อของตลาดไทย
ส่งของกี่บาทครับ
ก็เลยให้น้องเฝ้าร้าน แล้วก็
เบอร์นี้เลยนะ
เวลาขายของอ่ะคือหนูเปิดบัญชีอยู่แล้วเย็นก็ต้องมาเคลียร์ตังค์อยู่แล้ว
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ
ครับ
เขาจะโอนเข้าบัญชีลูก
ครับ
ค่ะ
อ๋อแต่ตอนที่
เดี๋ยวแป๊บนึง
ตอนที่เขาไม่ได้มานี่คือเราไม่ได้อยู่ใช่ไหม
เดี๋ยวไปเก็บเงินที่บ้านเดี๋ยวเอาตรงนี้เลยก็ได้
ไปตลาดไทยไปซื้อของ ยังมาไม่หมดเลยยังอยู่ตลาดไทยก็มีที่ติดมา
อ๋อ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
ครับ
ค่ะ
อ๋อนี่เป็นห้องนี่เป็น
เป็นห้องของป้าข้างใน
อ๋อเป็นห้องของป้าข้างในใช่ไหม
ใช่
ก็เดี๋ยวเพราะว่า คือ เขามีการกล่าวหามีการกล่าวโทษเอาเป็นการกล่าวโทษดีกว่า ใช่ไหมนะครับในเรื่องของการร้องเรียนในเรื่องของต่างด้าวนะครับ
พร้อมเพย์ครับ
ขาย
ครับ
อ่า
ครับ
เรียกว่าอะไรอ่ะ ขายของ เบื้องต้นมันก็
อาชีพสงวนของคนไทยครับ
ต้องตรวจสอบในเรื่องของ หนึ่งคือพาสปอร์ต
181ใช่ไหม
พาสปอร์ต
หรือเดินทางถูกไหมครับ
มีค่ะ
สองคือถ้าทางนี้ว่าอ้างว่าเป็นนายจ้าง
เป็นค่ะ
ถูกไหมฮะ
เรียบร้อยครับ
รับเป็นลูกจ้างคือมี
ค่ะ
หนังสือใบทำงาน
ค่ะ
เอกสาร work permit ไหม
มีค่ะ มีค่ะ
พวกเนี้ย
มีค่ะ
ระบุงานไหมอะไรเงี้ยเบื้องต้นเดี๋ยวขอตรวจสอบพวกนี้นะครับ
ครับ
นี่เนี่ย
ผมคืนภาษีของใครแล้วครับขอคืน
เอาของคนแจ้งความไปแล้วครับคนร้องทุกข์ไปซะแล้ว เออ นี่
กำลังตรวจเอกสารอยู่
เนี่ย ตรงนี้
ครับ
นี่คือ
เดี๋ยวรอร้อยเวรตรวจเอกสารก่อนนะครับ
นี่คือ
ผู้หญิงใช่ไหม
อันนี้ผู้หญิง
อันอ๋อนี่นะตรงนี้นะทั้งรวด
ผู้หญิง เป็น
ทั้งหมด
ภาพไม่หมดครับทุกอย่างไม่หมดไอ้ตรงนี้
โอเคไม่หมดทุกอย่างไม่หมดนะ
พี่ดูที่ตรงนี้
ตรงนี้ใบอนุญาตทำงาน
ใช่ครับที่ลงมาเลย
ใบอนุญาตทำงาน
ตรงนี้นะครับก็จะบอกว่า
พี่แสดง ครับ
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวเขาถ่ายบัตรประชาชน
ตัวไม่ใส่
คุณพี่บอย
ได้
ได้
รถก็มีเขา ไม่หมดนะโอเคว่าเป็นไม่หมด
ไม่หมด
ไม่ตอนนี้ไปเนี่ยทำงานนะครับ
สอบพร้อมๆกันเลย
ใบอนุญาตการทำงานคือเขา
ครับระบุว่า
ให้เข้ามาเป็นกรรมกร
โอเคครับ
นายจ้างคือ เพียงตา
ครับ
เนี่ยบัตรนายจ้าง
ค่ะ
เพียงตานะ
เอาเพียงตาโอเคนะ ถูกไหมนายจ้าง
กรรมกรนะ ทำงานเป็นประเภทนะครับโอเค
ครับ
กรรมกรที่อ่านดูให้ยาวๆก่อนมันมียาวๆอยู่
ประเภท
อ่านให้จบก่อน
เห็นไหม
เห็นไหม
เห็นครับและ ประเภทงานที่ ได้มีประกาศ ห้ามคนต่างด้าว ทำตามมาตรา 7 วรรค 1ของพรบ
อ่าครับ
นะครับก็คือผิดทั้งคู่นะส่วนคนนี้ นะ เหมือนกัน ตอนที่เรามาซื้อของคือเขาร่วมกันขายไหม ทางนี้ ตอนที่มาเนี่ยเขาร่วมกันขายไหมทั้งคู่เลยไหม
เห็นแต่ผู้หญิงคนที่อ้วนๆคนเดียว
เป็นผู้หญิงใช่ไหม โอเคแต่คนนั้นก็ช่วยหยิบของด้วยใช่ไหม ช่วยไหม
ตอนที่มามีแค่ผู้หญิงคนเดียว
คนเดียวนะโอเค แต่ผู้ชาย นี่ อยู่ที่นี่ตลอดไหม
ตลอด
ตลอดนะ โอเคอยู่ในฐานะอะไรครับ อยู่ในคนนี้อยู่ในฐานะอะไรครับ
ไม่เดี๋ยวเราต้องเอาพอประมาณว่าเราเป็นเจ้าหน้าที่หรือเรามีสิทธิ์อะไรไหมที่ไปอันนั้นเขา
อ่ะ
มีสิทธิ์ที่จะนั่นไหม เราเป็นเจ้าหน้าที่ไหม
ใช่
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับได้โอเคนะให้พี่ตรวจสอบกัน
เออถูกไหมฮะ
ถ้าตัวไหนพี่ไม่ได้ตอบเดี๋ยวผมจะช่วยบอกพี่
เออ ถูกไหมครับ อ่า ใช่ใช่ใช่
ตอนนี้เงินของกลางอยู่ที่เจ๊รบกวนพี่ช่วยตรวจเจ๊หน่อยครับ
ใช่ใช่ใช่ เป็นการที่เราจะตรวจสอบเขาได้อยู่ว่าประมาณ
มีเงินที่ตอนเย็นต้องเข้าบัญชีทุกวันถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ที่จะมาเก็บทุกวัน
แต่ถ้าการที่เข้าไปต่างเข้าไปนี่เขามาเนี่ย ถูกไหมครับ
อ่า
เราเป็นเจ้าหน้าที่ไหม
ไม่ครับ ผมแจ้งกับตำรวจที่
ครับครับเขาแจ้งกับผมเขาแจ้งผมปุ๊บเขากล่าวโทษว่ามันตรงเนี้ยมันเป็นลักษณะเนี้ยมีการ
ตอนนี้เงินที่ผม
ทำงานที่ผิดประเภทไหมต่างด้าวขายของไหมเป็นงานที่สงวนไว้ให้คนไทยไหม โอเคเขาแจ้งมาเป็นข้อมูลผมก็ต้องเข้ามาตรวจสอบในลักษณะนี้มาก็คือตรวจสอบด้วยกันทั้งสองฝ่ายทางคนร้องแล้วก็ทาง ผู้ถูกร้อง